งานขับรถแท็กซี่ค่ะ
อันนี้ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นนโยบายท่านผู้ว่า แล้วก็เป็นงานของท่านรองชยาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ คือว่าเรากทมเนี่ยได้รับ รางวัลเนี่ยนะคะในการเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ย3 ปีซ้อน
ค่ะ
4 ปีซ้อนแล้วค่ะนะคะยุคท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็โอเค เราก็เห็นว่า คนเนี่ยนิยมมาเที่ยวที่ประเทศไทยมากที่กรุงเทพมากเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็จำเป็นจะต้องเตรียมคนของเราที่รองรับนะคะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นด้วยและก็เตรียม AEC ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็จุดที่สำคัญที่สุดคือแท็กซี่อะค่ะนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
พูดง่ายเป็นปากของเราทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องให้แท็กซี่ได้มีทักษะในเรื่องทั้งการฟังการอ่านการพูดนะคะ
ค่ะ
ที่ง่ายๆนะคะแล้วก็ ให้มี accent นะคะคือสำเนียงนะชินกับสำเนียง ภาษาอังกฤษสิงคโปร์ภาษาอังกฤษของฟิลิปปินส์ภาษาอังกฤษอเมริกาภาษาอังกฤษของคนลอนดอนเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทักษะในการฟังในการอะไรต่ออะไรแล้วก็ส่งสัญญาณได้สื่อสารได้
อืม
ค่ะ
ค่ะคือสามารถฟังได้แล้วก็สามารถสื่อสารได้พูดอ่านเขียนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือว่า
มีความค่ะ
เราจะเริ่มต้นมีนาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลา10 วัน
ค่ะ
เราก็อยากจะบอกแท็กซี่ว่า พี่น้องแท็กซี่ว่าอย่าเพิ่งไปรับงานที่ไหนหรืออย่าไปเที่ยวไหนนะ
อืม
คือว่ามันต้องต่อเนื่องอะค่ะ
ค่ะแบ่งเวลามาเรียนหน่อยก็จะทำให้เราได้มีทักษะความรู้ได้อีกนะ
นะคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะและจะทำที่ดอนเมืองอะค่ะ
ค่ะมี
จะไปสอนถึงที่เลยค่ะที่
ค่ะ
ไปสอนที่ดอนเมืองเลยท่าอากาศยานดอนเมืองเลยนะคะแล้ว
ดอนเมืองค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มีแท็กซี่สนใจเยอะไหมคะเนี่ย
เยอะค่ะ
ค่ะ มาเข้าร่วมจะมาขอเรียนภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เกิดคนอื่นเนี่ยยังมีเวลาเหลือที่จะต้องเตรียมตัวแล้วก็กำลังอยากจะมาเรียนเนี่ยไปติดต่อตรงไหนคะ
พอเดี๋ยวพอใกล้ๆเราจะแจ้งละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เราจองเวลาเขาก่อนค่ะ
อืมค่ะ
ว่าช่วงนี้นะเขาอย่าเพิ่งไปไหนอย่าไป
ค่ะ
ฮอลิเดย์นานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะมีจำกัดจำนวนไหมคะท่านรองเผื่อว่า คนขับแท็กซี่เนี่ยสนใจเป็นจำนวนมาก
โอ้ เราก็ยินดีมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามีสนใจมากเราก็ต้องขยายให้อะค่ะนะคะ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวลองดูก่อนใช่ไหมคะว่าจะได้รับความสนใจขนาดไหนถ้า
ค่ะ ดูว่า
ใช่ค่ะ
มีเยอะก็อาจจะขยายโครงการต่อไปได้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะขอให้สนใจเถอะค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้เป็นการพัฒนา ทั้งกทมและทั้งประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลาในการอบรมเนี่ย10 วัน10 วันนี้คาดว่าจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนอะคะท่านรอง
ค่ะ คิดว่า เท่าที่ไปเที่ยวประเทศต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คนของเขาเนี่ยไม่ได้หัดพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้วนะ
ค่ะเขาทำอะไร
ค่ะ
เขาพูดภาษาของอย่างเช่นเวียดนามก็พูดภาษาไทยได้
คะ
อื
อ่า
ม
มีภาษาอื่นๆด้วย
เขา อย่างเราก็ต้องภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วก็อย่างเราภาษาเพื่อนบ้านเราก็ได้จะหัดพูดได้บ้างนะคะเช่นคำสวัสดีเอ่ยคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอบคุณอย่างเงี้ยนะคะอะไรอย่าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ควรจะมีความรู้ทักษะภาษาหลายๆภาษาไว้แต่ก็อาจจะเป็นพื้นฐาน
ค่ะค่ะ เพราะโลกมันเปิดแล้วอะค่ะ
เป็นพื้นฐานแล้วก็เตรียมพร้อม
ค่ะ
AEC ที่บอกไว้ต้องแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ค่ะกทมเองก็เป็นจุดศูนย์กลางในการสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะคะในนะเมืองท่องเที่ยวที่ติดอันดับโลกเลยนะคะ
ค่ะ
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 นอกเหนือจากแท็กซี่แล้วท่านรองมองว่าควรจะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้กับกลุ่มคนประเภทไหนอีกไหมคะท่านรองคะ
หน่วยที่บริการนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หน่วยที่บริการนะคะอย่างเช่น คนเสิร์ฟอาหารร้านอาหารอะไรเงี้ยนะคะซึ่ง
ค่ะ
อืม
จะต้องต่อไปก็ต้องมองดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข้าราชการของเราเองด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะยังมีหลายหน่วยงาน
แต่นำร่องที่
แท็กซี่ก่อน
โชเฟอร์แท็กซี่ก่อน
ค่ะ
นะคะ
ใคร
ค่ะ
ค่ะ
สนใจเดี๋ยวใกล้ๆรอฟังดีๆนะคะเดี๋ยวท่านรองก็จะบอกอีกทีนะคะวันนี้มีนอกเหนือจากเรื่องของแท็กซี่แล้วก็มีอีกหลายงานใช่ไหมคะท่านรองคะ วันนี้เยอะมากๆเลยดิฉันไล่เรียงจากตรงนี้คุณจิรวรรณคะมากมายเลยค่ะ
เยอะค่ะ วันนี้เนี่ย ตั้งแต่เช้านี่ก็คือเรื่องของสำนักป้องกันภัย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เรื่องของภัยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเป็นวัน เขาเรียก นักดับเพลิงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำบุญให้กับ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการกตัญญูต่อผู้ที่ ก่อสร้างก่อร่างสร้างตัวมาในเรื่องของการ แก้ปัญหานะสาธารณภัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ได้ทำบุญกันแล้วก็ได้ มาร่วมชุมนุมกันสร้างความสามัคคีมองแนวทางแล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ปลอดภัยอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดที่เรารวมพลนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
วันนี้ก็ค่ะ
ถัดมาอีกงานก็งานของท่าน พี่น้องชาวอาสาสมัครสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
2,500 คนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า เราได้อบรมนะคะ ของคนของเราเนี่ย ให้รู้เรื่องการดูแลผู้ป่วยการเบื้องต้นอะไรต่ออะไรด้านสุขภาพแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเนื่องจากโลกมันไปไกลแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จำเป็นจะต้องบอกว่า AEC คืออะไร
ค่ะ
แล้วเราก็อบรมเป็นระยะมานะคะ
อืม
ทุก อาทิตย์ละ200คน200คนเรื่อยมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อบรมเรื่องของความรู้รอบตัว เรื่องรัฐธรรมนูญสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
กฎหมายพื้นๆนะคะในทุกแง่มุมก็พูดง่ายคือว่า อยากให้อสสเนี่ยซึ่งไปอยู่ในชุมชนเนี่ยนะคะเขาจะได้เป็นต้นแบบเลยค่ะสำหรับเป็นที่ปรึกษาของชุมชนในทุกแง่ทุกมุมว่าอันนี้นะต้องไปหาคนนู้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
หา นะผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภานะเรื่องนี้ต้องไปศาลปกครองนะ คุ้มครองผู้บริโภคนะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็ให้ความรู้ที่ ของการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันนี้นะคะที่อัปเดตที่สุดนะคะอันนี้ก็ให้เขาเนี่ยเป็นตัวแทนอยู่ในชุมชนเลยเพื่อที่น้องชุมชนจะได้ไม่หงอยเหงานะคะได้เข้าใจเรื่องราวต่างๆจะแก้ปัญหาตนเองยังไง
ค่ะ
ไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะเรื่องของการแพทย์การสาธารณสุขเท่านั้นค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่ามุ่งเน้นไปที่บุคลากรเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืม
มุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาให้ความสำคัญนะเห็นบอกว่ามีการมอบรางวัลด้วยอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ให้ย้อนกลับไปเป็นวันนักดับเพลิง
ได้ให้เสื้อสามารถให้อะไรต่ออะไรฮะรางวัล
แล้วก็อส
ค่ะ
ดีเด่นค่ะ
สด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วมีการเน้นย้ำนโยบายไหมคะว่าหลังจากนี้จะเข้มข้นในเรื่องไหนมากขึ้นคะ
ค่ะ
เราก็มองดูนะคะสิ่งที่ ขาดไปนะคะและยัง
ค่ะ
ทำได้ที่ผ่านมายังเป็นรูโบอยู่รูโหวอยู่
ค่ะ
ในช่วง4 ปีของท่านผู้ว่าก็ได้เติมเต็มไปนะแต่มันยังไม่เต็มเปี่ยมนะปาดไปแล้วเนี่ยยังมีบงอยู่อันนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเราจะวางแผนไว้ก่อนเลยค่ะนะคะ
ค่ะ อืม
ว่าในขณะที่ทางเราเนี่ยทางฝ่ายการเมืองต้องหยุดนะทำกิจกรรมทางการเมืองหรือว่า ทำอะไรที่เป็นนโยบายไม่ได้แล้วเนี่ยเรารีบทำเป็นนโยบายไว้ก่อนและให้ข้าราชการประจำนั้นเนี่ย
ค่ะ
รีบเติมเต็มไปให้ครบถ้วนนะคะอันนี้ก็
อืม
ค่ะและ หลายๆอย่างยังมีอีกเยอะมากที่4 ปียังทำไม่ทันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราจะต้องทำต่อ
แล้วก็หลายอย่างที่กรุงเทพมหานครจะต้องเร่งพัฒนาในเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะค่ะช่วงนี้ขอบพระคุณท่านรองมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านรอง
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะแพทย์หญิงมารินีสุขเวชวรกิจนะคะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้ท่านออกงานหลายงานเลยคุณนยา
โอ้โหหลายเรื่องมากนะคะอย่างที่บอกไปต้อง
ค่ะ
ค่อยๆไล่เรียงทีละเรื่องแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนที่อาศัยอยู่ในพระนครนี่แหละนะคะ
ค่ะ
ไปกันอีกหนึ่งเรื่องทิ้งท้ายในเบรกนี้คุณจิรวรรณคะ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตของเราเหมือนกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจะทำยังไงให้ป้องกันอาชญากรรมลดปัญหาอาชญากรรมแล้วก็ยาเสพติด มีแนวคิดมาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางมดนะคะที่จะเปิดโครงการคลินิกรถสายตรวจค่ะคุณจิรวรรณคะ
ค่ะก็โครงการนี้ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในการ จัดโครงการนี้เนี่ยเขานำร่องนะคะที่สน.บางมดก่อนเป็นสน.แรกนะคะแล้วก็ทาง ข้าราชการเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการนำรถสายตรวจนะคะ
ค่ะ
มาเข้ารับการบริการซ่อมแซมแล้วก็บำรุงรักษาตามวงรอบ20 กว่าคันเลยด้วยซ้ำนะคะซึ่งทาง
ค่ะ
พลตำรวจตรีรัศดากรนะคะท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 นั้นก็บอกถึงโครงการนี้ค่ะว่าเป็นโครงการที่เกิดขึ้นเพื่อสนองนโยบายท่านผบ.ตร.นะคะที่มอบไว้ให้เมื่อวันที่
ค่ะ
3 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งท่านได้เน้นย้ำกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างผบชน.นะคะให้มาถ่ายทอดให้ตำรวจท้องที่แสวงหาความร่วมมือจากภาคประชาชนแล้วก็ดึงมวลชนมาช่วยป้องกันอาชญากรรมแล้วก็ยาเสพติดเพราะท่านมองว่าถ้าลำพังกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการไปป้องปรามยาเสพติดหรือว่าปัญหาอาชญากรรมต่างๆนะคะ
ค่ะ
อาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
ค่ะ
เลยให้ทางภาคประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันมากกว่าค่ะคุณนยาโดยเฉพาะปัญหาเร่งด่วนอย่างการปราบปรามกลุ่มเด็กแว้นนะคะที่ออกอาละวาดตามท้องถนน
ค่ะ อืม ค่ะ
จึงจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะตำรวจนั้นจะต้องใช้มาตรการเชิงรุกออกไปพูดคุยกับประชาชนเพื่อปรับทัศนคติที่มีต่อตำรวจแล้วก็ดึงความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่ให้มาช่วยเหลืองานตำรวจให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะก็อยู่ในช่วงเวลาที่เอาจริงเอาจังนะคุณจิรวรรณในการปราบปรามกลุ่มเด็กแว้นหรือแก๊งนักซิ่งนี่แหละนะคะให้เขารู้สึกว่าเขาทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะคนในสังคมหลายๆคนนะถ้าอยากกลับมานะคะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในสังคมนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
กลับตัวใจได้นะคะโดยที่ไปที่มาก็คือว่าทางพันตำรวจโทธวัชชัยศรีสุรางรองผู้กำกับปราบปรามสน.บางมดก็เล่าให้ฟังบอกว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบนะคะมาว่ามีร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ นะอยู่แห่งหนึ่งนะอาจจะมีหลายร้านที่มีกลุ่มเด็กแว้นเข้าไปมั่วสุมแต่งรถไปจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีไปเจออยู่ร้านหนึ่งนะชื่อว่านายจิรเดชหรือว่าวัดจำปาพันธ์เป็นร้านที่ในวงการเด็กแว้นเขารู้จักกันดี
ใช่ค่ะ
นะนิยมเอารถไปแต่งคุณจิรวรรณก็เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาละเข้าไปหาไปดึงมาเป็น เครือข่ายมาเป็น
แนวร่วม
แนวร่วมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ค่ะ
ก็ปรับจากร้านที่ชอบไปมีฝีมือในการ modify รถเด็กแว้นเนี่ยนะคะให้มาเป็นร้านที่รับแปลงสภาพขออภัยค่ะร้านที่ช่วยเหลือตำรวจนะคะในการซ่อมแซมดัดแปลงรถจักรยานยนต์ตาโล่ที่มีสภาพเก่าแล้วก็หาอะไรยากให้กับเจ้าหน้าที่สายตรวจสน.บางมดแทนค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้นะคะทางตำรวจเนี่ยบอกว่า มีแนวคิดนะคะที่จะเข้าไปจับกุมตามหลักนิติศาสตร์แต่ว่าพอผบ.ตร.แล้วก็ผบชน.มอบนโยบายเร่งด่วนมาให้เนี่ยก็เลยเกิดแนวคิดที่ว่านี้แหละค่ะด้วยการใช้หลักรัฐศาสตร์เข้าไปพูดคุยกับทาง
ค่ะ
คุณจิรเดชเนี่ยนะคะก็เข้าไปโน้มน้าวจิตใจให้เปลี่ยนแปลงทัศนคติกลับมาช่วยเหลือราชการด้วยซ้ำ
ค่ะ
ซึ่งทางคุณจิรเดชเองนะคะเจ้าของร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้นะคะรู้สึกภาค ภูมิใจที่มีส่วนช่วยเหลือทางราชการยอมรับว่าก่อนหน้านี้นะคะหาเงินจากการดัดแปลงสภาพรถทั้งอุปกรณ์ภายนอกแล้วก็รับตกแต่งเครื่องยนต์ให้กับเด็กวัยรุ่นในพื้นที่จริงแต่หลังจากได้พูดคุยกับทางรองผู้กำกับปราบปรามสน.บางมดแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนใจแล้วก็ยกเลิกรับดัดแปลงสภาพรถที่มีเจตนาทำผิดกฎหมายทั้งหมดด้วยนะคะก็ถือเป็นเรื่องดีนะเพราะว่ากฎหมายตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปเอาผิดกับร้านที่รับแต่งรถด้วยนะคะร้านที่ดัดแปลงสภาพรถเนี่ยให้มันแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาเด็กแว้นเนี่ยเอาไปซิ่งรถ
ค่ะ
เขาก็จะชอบรถแรงๆกันนี่แหละนะคะ
ใช่ค่ะ
ร้านเหล่านี้เองถ้าเกิดดูข่าวนี้ กลับตัวกลับใจได้นะคะ
ค่ะเพราะว่านะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโครงการในพื้นที่อื่นๆอย่างนี้แต่ก็ถ้าไปรับแต่งรถคุณจิรวรรณผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะต้องถูกดำเนินการไปด้วยดังนั้นนะคะก็อย่าไปสนับสนุนเลยสำหรับอะไรที่ไม่ค่อยดีนะเด็กๆก็ นะคะก็หันมากลับตัวกลับใจจะดีกว่านะคะเป็นเรื่องของคลินิกรถสายตรวจค่ะ
ค่ะ นะคะน่าจะ ขยายผลไปในหลายๆพื้นที่นะคะอย่างสน.อุดมสุขแถวแถว เนชั่นเรา
ค่ะ
ก็มีเยอะเหมือนกันนะร้านแต่งรถเนี่ยเด็กแว้น มักจะชอบประลองความเร็วกันบนถนนบางนาตราดนี่แหละนะคะ
ค่ะ
หลายๆพื้นที่เลยที่ยังคงมีการแข่งรถบนท้องถนนอยู่
ใช่ค่ะก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้ายังคงจะต้องไปดูเรื่องของวันนี้คุณจิรวรรณเห็นบอกว่าฟีฟ่านะมีคำสั่งมาแล้วว่าให้กทมใช้พื้นไม้ปูสนาม
ค่ะ ค่ะ
จากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแล้วก็คาดว่าจะติดตั้งได้ในวันที่5พฤศจิกายนเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงแกะรอยนะคะ1,095 วันกับผู้ว่ากทมในช่วงหน้าแล้วก็ประเด็นอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะพักสักครู่ค่ะ